วัดหายสำบายดังครับพี่น้องมื้อนี้วัน พฤหัส พฤศจิกายนครับผม ก็คือเก่าแล้วครับ ทำงานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ อัปเดตอุณหภูมิมื้อนี้อุณหภูมิศูนย์องศาครับผม ศูนย์องศา ครับ นี่ก็มาเก็บ ในถั่วครับ ในถั่วดำ ในถั่วดำ เอา นี่ครับเพราะว่าตัดหนึ่งก้อนนี่ ในมันโลนครับผม ครับ ก่อนที่ เก็บก็พามาเบิ่งว่าอุณหภูมิศูนย์องศานี่ เก็บน้ำหมอกสิคักปานใดนะครับครับเบิ่งนะพี่น้อง นะครับไปพาไปเบิ่งครับ เกล็ดน้ำแข็งเลยครับเกล็ดน้ำแข็งครับผม เบิ่งเอาพี่น้องครับ เกล็ดน้ำแข็งนะครับ ขาวไปหมดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปนี่ขาวไม่ได้เกล็ดน้ำแข็งนะครับ แดงไป นี่ครับผม แม่นเบิดเลย ครับ นี่รถบัส จำทางครับนี่ก็โรงเรียน ผม ครับผม ครับ ตะเว็นกำลังเริ่มขึ้นครับผม ไคแน่ครับมีแสงแดดก็อุ่นแหน่จักหน่อย ไปไม่เที่ยว ครับ นี่ก็ ผู้เก็บผู้เก็บครับผู้เก็บนี่ลูกมือ กำลังจะไปหาเก็บในถั่ว ที่มันหล่นนะครับ ครับโอ้ขาวเลยครับ ขาวไปหมดครับ ผู้ใดว่างก็มาหาเก็บซอยนะครับกับอากาศเย็นๆจั่งซี้ นะครับเบิ่งพี่น้อง เบิ่งยอด ใบไม้ ขาวหมดเลยครับนี่ครับ แค่ศูนย์องศานะครับ ปกติทั่วไปเนี่ย จะติดลบถึง ยี่สิบ ห้าองศาก็มีนะครับบาง บางช่วงนะครับ แต่ตอนนี้แค่ต้นฤดูหนาว ยังไม่ถึงเข้าฤดูหนาวจริงๆครับผมศูนย์องศา ครับผม อ่าครับจะเอา บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ ตอนเช้าๆ กับ เกล็ดน้ำหมอกนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดคอมเมนต์มาให้กำลังใจ กันด้วยนะครับสวัสดีครับ